ตอบคำถามนี้นะคะ แล้วสองไม่ซ่อมรถให้เหรอครับ ถูกต้องค่ะ ถ้าเป็นประกันประเภทสองหรือที่เราคุ้นเราเรียกกันว่าประกันชั้นสองเนี่ยจะไม่ซ่อมรถให้กับเราค่ะ เพราะความคุ้มครองของประกันประเภทสองนะคะ จะให้ความคุ้มครองรถของเราเนี่ยแค่ในกรณีที่รถสูญหายหรือรถของเราไฟไหม้เท่านั้นค่ะ เมื่อเกิดเหตุขึ้นมานะคะ รถชนกัน ไม่ว่าเราจะถูกหรือไม่ว่าเราจะผิดค่ะ ประกันชั้นสองไม่ซ่อมรถให้กับเรา ถ้าเราถูกเราต้องซ่อมเอง ถ้าเราผิดให้ไปเรียกจากทางฝั่งคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดซ่อมรถให้กับเรา ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเบี้ยประกันสำหรับประกันชั้นสองกับสองบวกเนี่ยต่างกันนิดเดียว แต่ความคุ้มครองคนละเรื่องเลยค่ะ ดังนั้นแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าถ้าใครที่จะตัดสินใจทำประกันชั้นสองให้ทำเป็นสองบวกดีกว่านะคะ และประกันสองบวกเนี่ยให้ความคุ้มครองซ่อมรถเราในกรณีที่เป็นรถชนรถ ไม่ว่าเราจะถูกหรือผิดก็ตามนะคะ ประกันชั้นสองจะซ่อมรถให้กับเราก่อนเสมอ และยังคุ้มครองรถยนต์สูญหายรถยนต์ไฟไหม้เหมือนที่สองธรรมดาเขาคุ้มครองด้วยค่ะ หากสนใจนะคะสามารถที่จะเข้ามาในโปรไฟล์ของครูเอ๋นะคะ และส่งหน้าสำเนาเล่มมาครูเอ๋ยินดีดูแลค่ะ ครูเอ๋วัชราวลีเอกเอ๋ประกันภัย
ที่ห้องฟ้าจะยาไดโนเสาร์
ประกันภัยอุ่นใจ ให้มืออาชีพดูแล